อู่ไพเลิศการช่างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรถเกี่ยวข้าวนวดคอรวงเก่าญี่ปุ่นเช็คพร้อมใช้ ก่อนที่จะจัดส่งให้กับลูกค้า
ท่อข้าวออโต้นะครับ ไปกลับเองได้ ยืดออกได้ เลี้ยวสลับล้อได้ เลี้ยวสลับล้อได้ โอเค ISEKI Japan 698 อันนี้ให้ดูระบบหยอดน้ำมันนะครับ ว่าออกทุกจุดไหม ยอดใบมีดออกครบนะครับ ไปดูโซ่ มีดออก ข้างหลัง ข้างหน้านี้ออกครบแล้วนะครับ มาดูด้านข้าง ด้านข้างก็ออกนะหยดอยู่นี่ ด้านหลังออก โอเคครบ กุญแจนี้นะครับ อันนี้ยกหัวขึ้นลง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วนี่ก็เอียงรถซ้ายขวา กระดกหน้ากระดกหลัง ตัวนี้ยกรถขึ้นแล้วก็ลง อันนี้หยอดน้ำมัน หยอดน้ำมันเวลาหยอดจะมีข้างนอกจะมีตำแหน่ง วาล์วอยู่สองที่นะครับมันจะมียอดข้างหน้ากับยอดด้านข้างนะครับ ยอดที ละครั้งนะครับแล้วก็ สลับจอ ในจอนี้มันก็จะมีโชว์ค่าต่างๆนะครับ สลับจอได้แล้วก็ เร่งเครื่องออโต้เวลาเราจะเกี่ยวข้าวเราจะให้มันคุมรอบเอง เราก็กดอันนี้ไว้นะครับ เนี่ยถ้าเราจะใช้กดให้ไฟติด มันก็จะเวลาเราสับ ตู้นวดหัวเกี่ยวนะครับ มันก็จะ เร่งเครื่องให้เรานะครับ ตู้นวดหัวเกี่ยวอันนี้คันนี้มันรวมอยู่ในคันเดียวกันนะมันจะใช้เป็นปุ่มเปิดแทนนะครับเวลาเราจะเกี่ยว อันนี้ก็เดินหน้าถอยหลัง เกียร์มี3เกียร์1 2 3แล้วก็มีเกียร์ว่างนะครับ ตัวนี้มีคุมคอรวงนะครับคุมคอรวง คือแขนตัวนู้นนะครับแขนข้างๆรถที่มันใช้ปรับระยะ คอรวงนะครับให้ ไอตัวนี้เวลาเราจะเลี้ยวเรากดแช่ไว้มันจะเลี้ยวแรงขึ้นนะครับ ไอตัวนี้ ยกปากหัวหยุด อันนี้กดมันจะค้างกดอีกทีมันจะกลับนะ เวลาเรายกหัวเกี่ยวขึ้นมาสูงๆมันจะหยุดเองนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นเกียร์หัวเกี่ยวนะครับมันก็จะมีปกติมีช้ามีเร็วเราก็ใช้ปกติเกี่ยวข้าวตั้งนะครับ เร็วนี่เอาไว้ดูดข้าวล้ม ด้านหลังก็มีตัวสับฟางแล้วก็ตัวปล่อยฟางยาว ตัวนี้ก็ยกท่อข้าวนะครับขึ้นลงซ้ายขวา หรือ จะขึ้นออโต้ก็กดตัวนี้ท่อข้าวออโต้ขึ้นปุ๊บ มันก็วิ่งไปเองระวังชนต้นไม้ แล้วก็เราจะให้มันวิ่งไปทางไหนอ่ะก่อนเราจะกดเราก็เลือกเลยนะครับตัวนี้ ให้มันไปหลังรถปุ๊บเรากดขึ้นมันจะไปเอง จะเก็บเรากดลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวปล่อยข้าว มีอะไรฉุกเฉินเราก็กดหยุดได้นะครับ ตัวนี้เป็นยืดท่อข้าวเข้าออก แล้วก็หมุนปลายท่อซ้ายขวาปลายท่อมันจะหมุนได้เนาะ แต่ถ้ากดออโต้มันจะหมุนให้เองหมดเลยนะครับ เวลาเก็บมาวางมันก็ต้องดูนะครับท่อให้หดสุดนะครับ ปุ่มพวกนี้ ก็มีตัวนี้พื้นเปียกก็คือ เวลาลงนาเป็นโคลนเรากดตัวนี้มันจะช่วยให้เราเลี้ยวได้เร็วขึ้นนะครับ เอียงรถออโต้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ มันจะ balance รถให้อยู่แนวระนาบ แต่ตัวนี้ปรับความสะอาดมีพัดลมแล้วก็ตะแกรง ตัวนี้ตัวปรับตัว IQ นะครับปรับรอบเครื่องเหมือนกัน เวลาเร่งเครื่องออโต้แล้วเราจะจูนรอบอีกนิดนึงนะครับตัวนี้แล้ว 698 ISEKI ท่อปล่อยข้าวนะครับ เหมือนเดิมรุ่นนี้ เป็นใบเกลียวพลาสติก แล้วมันก็ นี่นะครับ เกลียวหมดไปแล้ว เนี่ยมันจะปล่อยแล้วมันจะติด ก็เปลี่ยนเป็นใบเหล็กทั้งหมดนะครับ นี่ ใส่เป็นใบเหล็ก ของเดิมก็มีนะครับ เป็นเหล็กเหมือนกันก็ สึกไปเยอะ เราก็มีอะไรเปลี่ยนนะครับผม รุ่นนี้เลี้ยวสลับล้อนะครับ เป็นปุ่มกดอยู่ที่มือ ท่อข้าวออโต้นะครับ ไปกลับเองได้ ยืดออกได้ เวลาปล่อยข้าวต้องยืดออกทุกครั้งนะครับ แขนคุมคอรวง ใช้ได้ครบ โอเค สับฟางดูสับฟางนะครับ นี่สับฟางใช้ได้ โอเค เรียบร้อย อันนี้ จะออกเดินทางแล้วครับ พอดีผมมัดเชือกกันฝาหลุดระหว่าง เดินทางนะครับ อันนี้ระบบมอนโรเอียงตัว เทียอีกทีหนึ่ง เอียงซ้ายเอียงขวา แล้วก็ขึ้น แล้วก็คว่ำหน้า ก็ได้ สี่ทางแล้วก็ขึ้นลงด้วย ขึ้น ลง โอเค แขนปรับรวงข้าว โอเค ท่อปล่อยข้าว ตอนแรกว่าจะออกแต่เช้า ลองกันเยอะนะครับ เอาให้ชัวร์ก่อนไป ตั้งโซ่ตั้งสายพาน โอเคครบ ขึ้น ฝานี้ต้องมัดเชือกไปครับเดี๋ยวมันปลิวลม เดี๋ยวสลับล้อได้ เดี๋ยวสลับล้อได้ โอเค เลี้ยวหมุนอยู่กับที่ได้คันนี้นะครับ
และอย่าลืมกดติดตามช่อง อู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะคอยมาอัปเดตให้ชมเป็นประจำ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ
โอเค